สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วง Seven Knights Guide นะ โดยในครั้งนี้ผมก็จะขอแนะนำระบบการฟาร์มแบบทิ้งกุญแจที่มีการอัปเดตปรับปรุงมาในครบรอบ 6 ปีนะครับ โดยระบบนี้ได้ทำการแยกสร้างเมนูของตัวเองออกมาเลย โดยที่การจะเข้าไปเนี่ยก็ให้เข้าคลิกที่การผจญภัยตรงหัวข้อนี้นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีแค่ 2 หัวข้อนี้นะครับ และระบบฟาร์มทิ้งกุญแจเนี่ยจะอยู่ในหัวข้อตรงกลางนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันได้แยกสร้างหน้าต่างของตัวเองขึ้นมาเป็นทางฝั่งขวาสุดนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย การที่เราจะสามารถปล่อยกุญแจทิ้งฟาร์มได้เนี่ย ก็ให้เราเลือกเศษตัวละครที่เราต้องการอยากจะได้มาก่อนนะ ทั้งตัวพิเศษแล้วก็ตัวธรรมดานะครับ โดยที่การที่เราจะสามารถเลือกเศษตัวละครที่เราต้องการจะฟาร์มได้เนี่ย เราต้องทำการผ่านด่านผจญภัยธรรมดาก็คือด่านผจญภัยที่เป็นเศษเนี่ยครับ ทางฝั่งซ้ายสุดอะแบบ 3 ดาวก่อนนะ ถึงจะสามารถเลือกเศษตัวละครที่เราต้องการจะฟาร์มในอันนี้ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติผมยังไม่ผ่านด่านที่สามารถฟาร์มเศษของทูบได้เนี่ย ผมก็จะไม่สามารถเลือกเศษทูบมาฟาร์มได้นะครับ พอเราเลือกเศษเสร็จแล้ว ก็ให้เราทำการคลิกที่ลูกกุญแจนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นการโยนกุญแจทิ้งลงไปฟาร์มนะฮะ โดยที่สามารถโยนทิ้งลงไปเนี่ยได้สูงสุด 500 กุญแจนะครับ อัตราการเผาผลาญกุญแจต่อเวลาก็คือ 1 กุญแจต่อ 1 นาทีนะครับ โดยมันสามารถโยนได้สูงสุด 500 ก็ประมาณ 8 ชั่วโมง 20 นาทีนั่นเอง โดยที่ของรางวัลจากการปล่อยฟาร์ม 500 กุญแจที่จะได้ก็คือประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่า 500 กุญแจเนี่ยจะได้บี้มาเกิน 500 นะ พูดง่ายๆก็คือเราจ่ายรูบี้ซื้อกุญแจมากดปล่อยฟาร์มกุญแจเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับ ไม่เสียหายนะที่จะมากดปล่อยฟาร์มไว้ แล้วก็ตัวเงินก็ได้ถือว่าใกล้เคียงกับการกดปล่อยฟาร์ม auto เองนะ แล้วก็เศษตัวละครอันนี้อาจจะได้น้อยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่ค่อนข้างได้น้อยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นั่นก็คือเด็กครับ เด็กเนี่ยถือว่าค่อนข้างได้น้อย แล้วก็ของพวกตรงนี้ด้วยนะ ก็ถือว่าได้น้อยเหมือนกันนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าฟาร์มแบบปกติ ถ้าเกิดเราฟาร์ม 500 กุญแจนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง นี่ครับ นี่ก็คือหน้าการฟาร์มของ 500 กุญแจแบบปกตินะครับ อันนี้อาจจะแค่ 400 กว่านะครับ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะ โดยที่อย่างที่เห็นครับ เงินได้มา 1.6 ล้าน ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ เพราะเมื่อกี้ได้ 1.4 ล้าน ถือว่าไม่ห่างกันมาก ส่วนรูบี้เนี่ย อันนี้เราสามารถคำนวณได้นะครับ อย่างที่ผมเคยทำไป คือถ้าเกิดเราฟาร์ม 4 เนี่ย เราก็จะได้แบบอัตราส่วนมากกว่าที่ฟาร์มแบบนั้นนะครับ ประมาณ 30% พูดง่ายๆ 500 กุญแจเนี่ย เราจะได้บี้มาประมาณ 650 บี้ ก็ถือว่ามากกว่าฝั่งตรงข้าม แต่ก็ถือว่าไม่ได้มากแบบห่างกันทิ้งโขนะครับ ส่วนตัวเงินเนี่ยแทบไม่ต่างเลย แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือทางนี้ครับฝั่งขวา นั่นก็คือ พวกการ drop ของวัตถุดิบพวกตัวละครเด็กตีบวกอะไรพวกนี้นะครับ รวมถึงเศษเนี่ยในปัจจุบันได้มีการปล่อยกิจกรรมเจอปุกิมาเพราะฉะนั้นผมถือว่าไม่ขอให้คิดมากนะแต่เศษพูดกับเศษตัวเซอินเนี่ย ก็จะเห็นว่าได้มากกว่านะครับสังเกตได้จากตัวข้างบนนะครับที่เป็นกรอบอันเล็กๆนะ อันนั้นก็คือเศษทูตนะครับ71นะครับ ก็ถือว่าได้มากกว่าอันฝั่งนู้นเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะเอาละครับผมขอพูดสรุปเกี่ยวกับระบบนี้หน่อยนะครับ ระบบนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้การฟาร์มได้ทรัพยากรหลัก2อย่างนั่นก็คือ ruby กับตัง ไม่ต่างกับการกดปล่อยฟาร์มแบบ auto ปกติมากนัก ซึ่งถือว่าถ้าเกิดใครไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกในการเปิดบอททางโทรศัพท์หรือทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการฟาร์มที่คุ้มค่านะครับไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ในแง่ของตัวทรัพยากรหลักยกเว้น ถ้าเกิดเราเปิดฟาร์มและสามารถเปิดการฟาร์มแบบเด็ก4ตัวได้ตลอดเวลานะครับซึ่งในความเป็นจริงมันค่อนข้างทำได้ยากนะแต่ว่าสิ่งที่ยังแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือตัวทรัพยากรที่เป็นพวกเด็กตีบวกหรือเศษตัวละครที่ก็ยังมีความต่างกันแบบอาจจะสักเท่าตัวนะครับ โดยที่ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าเราก็ควรที่จะให้คนที่สามารถปล่อยฟาร์มแบบ auto ได้เนี่ยก็คือเปิดคอมพิวเตอร์ฟาร์มจะมีสิ่งที่สามารถได้มากกว่าคนที่แค่ปล่อยกุญแจทิ้งฟาร์มไว้นะแต่ก็ถือว่าระบบนี้ออกแบบมาให้คนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยสามารถฟาร์มตัวทรัพยากรหลัก2ตัวในเกมได้อย่างมีความใกล้เคียงนะครับนั่นก็คือ ruby กับทอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่มีเวลาซื้อกุญแจมาปล่อยฟาร์มนะครับถือว่าอย่างน้อยๆก็ทำให้ ID ของคุณเติบโตนะเอาละครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ